สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น
เขาอยู่ด้านหลังครับอยู่ด้านหลังครับผมอยู่ด้านหลังครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ ให้โชคดี
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เอาช่วยกันร้อง
Happy birthday to you.
เอาดัง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. ครับมีท่านใดจะอวยพรไหมครับเรียนเชิญเลยครับนะฮะ
เอาไปแทนตัวแทน อ่าไม่มีงั้นนี่พูดเองแล้วกัน มีไหมมีอ่ะ อ่าเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะของคุณหม่อมหม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลแล้วก็คุณลี่หม่อมหม่อมหลวงเรวดีชยางกูลนะคะมีอีกไหมคะคุณใหญ่ด้วยป่ะคะและคุณใหญ่นะคะคุณใหญ่อ่า อ่าภรรยาอ่าหม่อมหลวงอภิชัยแล้วก็หมอกอวันนี้ไม่ได้มานะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงคิดในสมความปรารถนานะคะและก็ขอให้เป็นที่รักของพวกเราตลอดไปนะคะ Happy birthday to you.
อวยพรแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งไหมครับไม่มีแล้วใช่ไหมฮะไม่มีเข้าสู่บรรยากาศเสียงเพลงกันเลยครับนะฮะ เราเพลงเดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัด ตัด
พี่ลี่ ก่อนเลยก่อนคนสิ
ไม่จะอวยพร ไม่ต้องอวยแล้ว
คนนี้ก็ต้องมากอดฉัน
อะไรคะ ขอบคุณมากนะคะ จ้ะ น้องนะ สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่เลยนะคะ
ด้วยด้วยมาสิมาสิมา ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวลูกร้อง ลูกร้อง
<laughs>
ถือให้พี่ไปวาง เร็วเร็ว
รวมสุขกันด้วย คงจะสู้ช่วยชีวิตยาวและยิ่งมีสาม แล้วคุณแม่ ขอให้ละว่า กันด้วย คงจะสู้ช่วยชีวิตยาวและ หมดรอบ แถวต้นข้าวค่ะมีอีกนะคะ